ในคลิปนี้เราก็จะมาทบทวนความรู้เก่ากันก่อนนะครับ ก็คือเนื้อเรื่องหลังจาก EP หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เพื่อว่าเราจะไปต่อกันในเรื่องของ Operator Function ต่างๆ พวก Filter Map Tap และ Pipe ใน Observable ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูซีรีส์ RxJS ตั้งแต่ต้นนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ จากโค้ดที่เราเขียนตั้งแต่ EP หนึ่ง มานะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นถ้าโค้ดเนี้ยเป็นโค้ดหลังจาก EP สาม นะฮะ เราก็จะคอมเมนต์โค้ดเก่าของเราก่อนนะครับ ตรง Float Joy กับตรง Subscribe ไปก่อน โอเค ทีเนี้ยเราก็จะมาทบทวนความรู้เก่ากันก่อนนะครับ ในเรื่องของการ new observable ดังนั้นเริ่มต้นก็ให้ประกาศตัวแปร source ขึ้นมา จากนั้นก็สร้าง observable ขึ้นมาใหม่ โดยการ new object จาก class observable และด้วยวิธีเดิมที่เราเคยทำใน EP หนึ่ง นะครับ ก็คือภายใน constructor ก็เริ่มต้นด้วยฟังก์ชันด้วย observer และรายละเอียดภายในฟังก์ชัน ก็คือการกำหนดว่า observable เนี้ยจะปล่อยข้อมูลหรือปล่อยค่าอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ฟังก์ชันตัวเนี้ยมีความสำคัญยังไงบ้าง ความสำคัญของมันก็คือจะถูกทำงานเมื่อ observable ตัวเนี้ยถูก subscribe หรือถูกติดตามข้อมูลจาก observer ต่างๆ เช่นตัวแปร observer หนึ่ง observer สอง ที่เราสร้างไว้ ทีเนี้ยเพื่อจะให้เราเข้าใจไปพร้อมๆกันเนี่ยว่าไอ้ฟังก์ชันเนี้ยจะถูกเรียกหลังจาก observable ถูก subscribe ผมก็จะแปะ console log ให้ log คำว่า subscribe ไว้นะครับ ทีเนี้ยเมื่อถูก subscribe เนี่ยเราก็จะเขียนโค้ดกำหนดไว้ว่าให้ observable เนี้ยปล่อยค่าค่าหนึ่งให้กับ observer อย่างเช่น ปล่อยคำว่า hello ไปให้กับ observer จากนั้นในส่วนของฟังก์ชันเราก็จะต้อง return ฟังก์ชัน teardown ออกไปเหมือนกับที่เราทำใน EP หนึ่ง นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะเอาไว้ใช้เมื่อ observable เนี่ยถูก unsubscribe โอเค ทีเนี้ยเพื่อจะให้เข้าใจตรงกันเนี่ยเราก็จะให้ console log ว่า unsubscribe จะได้รู้ว่าเวลา unsubscribe เนี่ยมันจะเรียกโค้ดตรงนี้นะ ทีเนี้ยต่อมาเราก็จะสร้าง observer ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่ง เป็นตัวแปรชื่อ observer กำหนด type ให้เป็น type observer จากนั้นกำหนดค่า object observer ก็เริ่มจาก property next ก็คือฟังก์ชันที่จะรับค่าที่ปล่อยมาจาก observable เราก็จะตั้งชื่อตัวแปร argument ของฟังก์ชันน่ะซึ่งเป็นค่าที่ส่งมาจาก observable ว่า value จากนั้นเราก็จะนำค่ามาแสดงออกทาง log เพื่อเราจะได้รู้ว่า observer ของเราเนี่ยได้รับข้อมูลแล้วนะ ก็ log ด้วย console log ข้อความว่า เฮ้ย observer เนี่ยได้รับค่าแล้วนะ เป็นตัวแปร value และต่อมาก็คือ property error ของตัว observer ก็คือฟังก์ชันที่จะได้รับข้อความ error เนี่ยที่ปล่อยมาจาก observable นะครับ เราก็จะตั้งชื่อตัวแปรที่เป็น argument ของฟังก์ชันเนี่ยก็คือข้อความ error ที่ส่งมาจาก observable นะฮะ ก็ตั้งชื่อว่า err จากนั้นภายในฟังก์ชันเนี่ยเราก็จะนำข้อความ error เนี่ยมาแสดงข้อความออกทาง log ว่า observer ได้รับข่าวร้าย error ว่า แล้วก็ใส่ค่าของตัวแปร err เข้าไปนะครับ และ property สุดท้ายเนี่ยก็คือ complete ซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันเนี่ยสำหรับ observable เอาไว้ให้ observable เนี่ยบอกว่าจบแล้วนะ จะไม่ปล่อยข้อมูลอะไรออกมาแล้วนะ ฟังก์ชันนี้ก็จะไม่มี argument ใดๆเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะเขียน console log ไว้ว่า observable น่ะบอก observer ว่าสิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณว่าเราเลิกลากันแล้วนะครับ โอเค หลังจากเราสร้าง observable ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย และก็สร้าง observer ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน เราก็จะนำ observable เนี่ยและ observer เนี่ยทั้งสองอย่างเนี้ยมาประกอบรวมกัน ก็คือเราก็จะนำตัวแปร observable source มาถูก subscribe ด้วย observer ผลลัพธ์ที่คอนโซลด้านขวาเนี่ยก็จะเห็น log ว่า subscribe ซึ่ง log เนี้ยก็จะมาจากโค้ด console log ที่เราเขียนไว้ในฟังก์ชันตอน new observable นะครับ นั่นก็หมายความว่าโค้ดตรงเนี้ยมันจะทำตอนถูก subscribe ทีนี้บรรทัดถัดไปของโค้ดนะฮะ มันก็จะเรียก observer.next ก็คือส่งข้อความ hello เนี่ยไปให้กับ observer ด้วย ดังนั้นที่ property next ของ observer เนี่ยก็จะถูกเรียกฟังก์ชัน และส่งคำว่า hello เนี่ยเข้ามาในฟังก์ชันทำให้ตัวแปร value เนี่ยถูกนำค่ามาแสดงทาง log ด้วย console log เป็นข้อความว่า observer ได้รับค่าและตามด้วยค่าของตัวแปรก็คือ hello ที่ส่งเข้ามา ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามีแค่ข้อความเดียวเท่านั้นแหละที่แสดงออกมาทาง log ด้วยฟังก์ชัน next ของตัว observer นั่นก็เพราะว่าที่ตัว observable เนี่ยเราสั่ง observer.next แค่ครั้งเดียว ดังนั้นเพื่อให้ observable เนี่ยปล่อยค่าเพิ่มอีก เราก็จะเพิ่ม observer.next และสมมุติว่าให้ปล่อยคำว่า world เพิ่มหลังจาก hello ทีเนี้ยเราก็จะสมมุติว่า observable ของเราเนี่ยปล่อยค่าแค่ สอง ค่าแค่นั้นแหละ แล้วจบเลย เราก็จะเรียก observer.complete เพื่อบอกไปที่ observer ว่าสิ้นสุดการปล่อยข้อมูลแล้วนะ เสร็จแล้วกด save ผลลัพธ์ที่คอนโซลด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นข้อความว่าหลังจาก subscribe ปั๊บ ครั้งแรกเนี่ย observer เนี่ยก็จะได้ hello ครั้งที่สองเนี่ย observer เนี่ยก็จะได้ world และจากนั้น observer เนี่ยก็จะได้รับสัญญาณมาจาก observable ว่าสิ้นสุดการปล่อยข้อมูลแล้วนะ อะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยภายในระหว่าง observer และ observable เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันระหว่าง observable และ observer ก็คือหลังจาก observable เนี่ยถูก subscribe ด้วย observer แล้วเนี่ยตัวแปร observer ที่มัน subscribe อ่ะจะถูกส่งเข้ามาในฟังก์ชันของ observable ดังนั้นหลังจากมันส่งเข้ามาแล้ว เมื่อเราอยากจะส่งข้อมูลของ observable ให้กับ observer เราก็ทำได้โดยเรียก observer.next และส่งข้อมูลเข้าฟังก์ชัน next เมื่อเราอยากให้ observable เนี่ยบอก observer ว่า สิ้นสุดการปล่อยข้อมูลแล้วนะ ก็เรียก observer complete ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าไอ้ observer ตัวที่เราสั่ง next และสั่ง complete เนี่ย มันคือตัวเดียวกันกับที่ subscribe ตัว observable ของเรานะครับ ทีเนี้ยทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าระหว่างฝั่ง observer กับฝั่ง observable เนี่ย มันสื่อสารส่งข้อมูลเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเพียงการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาจาก EP หนึ่ง นะครับ เพื่อเราจะไปต่อยอดกันในคลิปถัดไป เรื่อง operator function และการทำไป ซึ่งถ้าเรายังไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่าง observable และ observer ตายอย่างเขียดในคลิปหน้าแน่นอนครับสำหรับการทบทวนในคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้หน่อยนะครับ และรอติดตามคลิปคุณภาพถัดๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ